Panasonic พวกเราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีครับแน่นอนว่า Panasonic นั้นเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่พวกเราวัยรุ่น เก้าสิบ นั้นใช้กันมาอย่างยาวนานครับแต่รู้หรือเปล่าครับว่า Panasonic นั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการทำขั้วหลอดไฟมาก่อนเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ไปลุยกันหมวกวัยรุ่นยุค เก้าสิบ by เพลินดีบ่งบอกความจ้าบในตัวคุณไอเทมที่วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ทุกคนนั้นต้องมี สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและช่องเพลินดีครับวันนี้เรื่องราวของ Panasonic ครับมาดูจุดเริ่มต้นกันก่อนเลยจุดเริ่มต้นของ Panasonic นั้นเกิดขึ้นจากชายหนุ่มตัวเล็กที่ชื่อว่าโคนุสุเกะ Matsushita ครับจากจังหวัดวากายามะซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยสักเท่าไหร่แถมยังต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุเก้าขวบเลยเพราะว่าคุณพ่อนั้นเสียชีวิตนะครับทำให้ตัวเขานั้นต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวโดยเริ่มต้นจากการเป็นบริกรในร้านอาหารและก็เป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ครับและอีกหลากหลายอาชีพที่เขาสามารถทำได้ในตอนนั้นจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นครับตอนอายุประมาณสิบหกปีเขาก็ได้รับโอกาสไปทำงานในบริษัทไฟฟ้าแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดโอซาก้าซึ่งในบริษัทนี้เองครับทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้หลายอย่างเลยเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าจนได้รับการเลื่อนตำแหน่งอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวพร้อมได้แต่งงานกับมุเมโนะอิอุเอะซึ่งเป็นน้องสาวของเพื่อนร่วมงานในบริษัทที่ชื่อว่าโทชิโออิอุเอะครับจนกระทั่งในวันหนึ่งเนี่ยก็มีบางอย่างที่จุดประกายให้ตัวเขานั้นอยากจะออกมาจากบริษัทมาเป็นหัวแถวอย่างคนอื่นคือมาตั้งแถวใหม่อะเนาะนั่นก็คือการประดิษฐ์ขั้วหลอดไฟแบบเสียบครับที่จะทำให้คนทั่วไปนั้นสามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งช่วงเวลานี้เองแหละครับที่ Matsushita นั้นพยายามแนะนำสิ่งประดิษฐ์นี้ให้กับหัวหน้าของเขาได้รู้จักแต่หัวหน้านั้นกลับไม่สนใจกับสิ่งประดิษฐ์ที่ตัวเขานั้นคิดค้นขึ้นมาแม้แต่น้อยแล้วครับและต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดครับคุณ Matsushita เนี่ยก็ลาออกจากบริษัทเพื่อไปตั้งแถวใหม่ด้วยการเปิดบริษัทในชื่อ Matsushita Electric Houseware Manufacturing Work ครับโดยมีพนักงานคนแรกก็คือตัวเขาแล้วก็ภรรยารวมถึงพี่ชายของภรรยาแล้วก็ผู้ช่วยอีกจำนวนหนึ่งแหละครับซึ่งในตอนนั้นทางบริษัทของเขาเนี่ยก็ไม่มีแม้แต่เงินทุนเลยและที่สำคัญก็คือไม่มีใครที่มีประสบการณ์ในการทำบริษัทของตัวเองมาก่อนเลยครับจึงทำให้ผู้ช่วยในบริษัทหลายคนเนี่ยต่างลาออกไปเพราะมองนะครับว่าตัวเขานั้นต้องล้มเหลวอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เขามีในตัวก็คือความทะเยอทะยานและก็ความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำสิ่งประดิษฐ์ของเขาเนี่ยไปขายจนได้แล้วครับจนสามารถผลิตตัวอย่างและนำไปเสนอให้แก่บริษัทหลากหลายแห่งเลยทีเดียวแต่ก็ถูกปฏิเสธในช่วงแรกนะทำให้ตัวเขานั้นหันกลับมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเขาใหม่อีกครั้งโดยตั้งใจที่จะทำให้สินค้านั้นมีคุณภาพที่ดีกว่าเดิมแล้วก็มีราคาที่ถูกลงนะครับจนทำให้ลูกค้านั้นเริ่มยอมรับในที่สุดโดยสินค้าตัวแรกของบริษัทนั่นก็คือขั้วหลอดไฟโดยใช้ชื่อของบริษัทนั้นเป็นชื่อของแบรนด์ก่อนที่จะขยับมาผลิตหลอดไฟสำหรับติดรถจักรยานโดยใช้ชื่อแบรนด์ในช่วงนี้นะครับว่า National จำชื่อนี้กันได้ไหมและหลังจากนั้นครับทางบริษัทนั้นก็เริ่มผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นโคมไฟเตารีดไฟฟ้าวิทยุไฟฟ้าหรือแม้แต่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งต่อมาเมื่อเข้าสู่ช่วงปีคศหนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบห้า ครับ บริษัทนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนภายในและมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Matsushita Electric Houseware Manufacturing Works ครับให้กลายเป็น Matsushita Electric Industrial ครับหรือว่า MEI แต่ทว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยบริษัทของเขานั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยครับทั้งเครื่องจักรเสียหายและแรงงานนั้นก็ลดหายไปครับแต่ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะเจอกับพิษของสงครามโลกแต่พอผ่านมาได้เนี่ยคุณ Matsushita ก็ไม่ยอมแพ้ครับเขากลับมากอบกู้กิจการและเริ่มขยายแบรนด์อย่างรวดเร็วทั้งในญี่ปุ่นเองรวมถึงส่วนอื่นๆของเอเชียโดยในช่วงนี้เองแหละครับผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทอย่างคุณโทชิโอะก็แยกตัวออกไปก่อตั้งบริษัท Sanyo จำชื่อนี้ได้เนาะแล้ว Sanyo เนี่ยก็กลายมาเป็นคู่แข่งกันในเวลาต่อมาอีกด้วยก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ขยับเวลาต่อมาในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อของ Panasonic ก็ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับสำหรับการใช้เป็นแบรนด์สำหรับส่งออกลำโพงไปขายในสหรัฐอเมริกาเพราะว่าไม่สามารถใช้ชื่อแบรนด์ National ในสหรัฐได้ครับเนื่องจากมีแบรนด์ที่ใช้ชื่อนี้อยู่ในสหรัฐอยู่แล้วเนาะโดยชื่อของ Panasonic นะครับก็มาจากการผสมคำจากคำว่า Pan ที่แปลว่าทั้งหมดครับกับคำว่า Sonic ที่แปลว่าเสียงครับซึ่งเมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยก็เป็น Panasonic ที่หมายถึงเสียงสำหรับทุกคนซึ่งในขณะนั้นเนี่ยตลาดทั้งฝั่งญี่ปุ่นและเอเชียเนี่ยยังคงใช้ชื่อ National อยู่นะครับอย่างเช่นในประเทศไทยเนี่ยก็มีการก่อตั้งบริษัท National ไทยจำกัดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งบริษัทนี้ก็นับเป็นโรงงานผลิตแห่งแรกที่ Matsushita Electric นั้นลงทุนในต่างประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับโดยในระยะแรกบริษัทนี้ทำการผลิตถ่านไฟฉายและวิทยุภายใต้ชื่อแบรนด์ National ครับที่ภายหลังเนี่ยก็มีการขยายลายการผลิตเพิ่มเติมจนเป็นสินค้าที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันก็อย่างเช่นพัดลม National หม้อหุงข้าว National ที่อยู่คู่กับครัวไทยมาอย่างยาวนานครับทีนี้ข้ามเวลามาในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ครับ Panasonic นั้นก็ยิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับทางบริษัทเนี่ยก็เข้าไปบุกตลาดคอมพิวเตอร์ด้วยการเปิดตัว Panasonic Senior Partner คอมพิวเตอร์พกพาซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นแรกที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็สามารถใช้งานร่วมกันกับระบบ IBM PC ได้อย่างสมบูรณ์แบบและอีกหนึ่งปีหลังจากนั้นเนี่ยทาง Panasonic นั้นก็เปิดตัว Executive Partner ครับซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์พกพาราคาประหยัดเครื่องแรกที่มีจอแสดงผลพลาสมาครับรวมไปถึงการเปิดตัวกล้องถ่ายวิดีโอระบบเทป วี เอช เอส อีกด้วยและต่อมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยบริษัทนั้นก็เข้าซื้อกิจการสื่อสัญชาติอเมริกันอย่าง MCA Inc นะครับโดยการเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าซื้อกิจการของ Columbia Pictures ของ Sony นั่นเองซึ่งก็เป็นคู่แข่งที่สำคัญของบริษัทในขณะนั้นอีกด้วยและหลังจากที่เข้าซื้อกิจการของ เอ็ม ซี เอ เข้ามาในพอร์ตนะครับก็ทำให้ Panasonic นั้นกลายเป็นผู้นำตลาดโฮมวิดีโอแต่อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเนี่ยทางบริษัทก็มีการขายหุ้นส่วนใหญ่ของ เอ็ม ซี เอ ไปในปีคศ หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลังขาดทุนในกิจการภาพยนตร์อย่างหนักแล้วครับ และหลังจากนั้นในปีคศ สองพันแปด ก็มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทอีกครั้งจาก Matsushita Electric Industrial นะครับ หรือว่า MEI ให้กลายเป็น Panasonic Corporation แล้วก็รวมแบรนด์สินค้าทั่วโลกให้อยู่ภายใต้ชื่อ Panasonic ทั้งหมดนั่นเอง และในปัจจุบันทาง Panasonic นั้นเนี่ยก็ยังคงพัฒนาสินค้าต่างๆอยู่เสมอครับ เพราะว่าในยุคที่เทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทาง Panasonic นั้นก็ไม่ได้ยึดติดเพียงแค่สินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้นทางบริษัทเนี่ยกำลังโฟกัสการพัฒนาระบบ Smart City พลังงานสะอาด รวมถึงกล้อง เอ ไอ และแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ อี วี ที่เกิดจากความร่วมมือของ Tesla ของ Elon Musk อีกด้วยนะครับ และเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับทาง Panasonic นั้นก็เพิ่งฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีไปแบบยิ่งใหญ่ พร้อมประกาศนะครับว่าจะเดินหน้าเข้าสู่อนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่าตามสโลแกนดั้งเดิมที่คุณ Matsushita นั้นเคยให้กับพวกเราเอาไว้ และวันนี้ Panasonic เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีสินค้าและเทคโนโลยีครอบคลุมไปทั่วโลก และก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ